กลับมาดูระดับดัชนีในช่วงที่ตลาดปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าภาพรวมล่าสุดเซ็ต Index ไทยมีการปรับตัวมากน้อยขนาดไหน อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับล่าสุด เซ็ต Index ไทยเมื่อกี้รายงานไปยังบวกอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ปรับลดลงมาแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งสอง จุดครับลดลงมาเล็กน้อยระดับดัชนียืนที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหกเจ็ด จุดในขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยนะครับเฉียด ห้าหมื่น ล้านวันนี้แตะที่ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดยังคงเป็นตัวเดิมนะครับนำมาด้วยปตท.ตามมาด้วย True ครับ บี บี แอล ซี จี ดี และรวมไปถึง Unique ครับ ส่วนมุมมองของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่ตลาดหุ้นไทยเป็นลักษณะแบบนี้ไปดูสัญญาณมาพร้อมกันนะครับว่าตอนนี้มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นที่ เซ็ต Index ไทยหรือเปล่าและเป็นสัญญาณในเรื่องของการขายมากกว่าการซื้อหรือว่าวางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอล่าครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากลักษณะสัญญาณในช่วงนี้มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นด้านลบของตลาดหุ้นไทยบ้างไหมครับ
วันนี้ก็เมื่อวานตลาดตลาด panic ลงมานะครับ
ครับ
คงเป็นเรื่องของฮ่องกงนะครับ วันนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับ เพราะ volume ไม่ได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วเซ็ตก็ไม่ได้ลงต่ำกว่าเมื่อวานนะครับ ก็ในในความหมายของมันที่คือตลาดอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ
ครับ
แล้วตลาดขึ้น sideway up ก็เป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นแล้วช่วงที่ผ่านมาการขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นโดยไม่ใช่หุ้นพื้นฐานขึ้นนะฮะ
ครับ
เป็นหุ้นเก็งกำไรขึ้นเวลามีข่าวอะไรหน่อยมันก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับโซนเซกันพอสมควรนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้นะครับ เราดูแนวรับนะครับสำคัญก็คือหนึ่งห้าแปดหนึ่งนะฮะ แถวหนึ่งห้าแปดหนึ่งเนี่ยแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าตลาด เป็นแท่งเขียวนะครับ
ครับ
ปิดบวกได้ volume น้อยนะฮะ ปิดบวก volume น้อยนะครับอันนี้ก็
บวกวอลุ่มน้อยนะครับ ครับ
ถ้าเปิดเปิดได้แล้ว volume ยังน้อยอยู่ในระดับประมาณเนี้ยก็ก็แสดงว่าการปรับฐานเสร็จแล้วนะครับ
ครับ อันนี้คือยืนยัน
ก็จะขึ้นต่อไปนะฮะ
ว่าปรับฐานเสร็จนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบที่คุณนิพนธ์บอกนะครับ
ใช่ คือตอนเราต้องนิดนึงว่า pattern ของหุ้นแบบนี้นะครับถ้ามีข่าวร้ายมันลงได้ แต่มันก็จะไม่
ครับ
reversal คำว่า reversal หมายถึงว่าหลุดพันห้าหลุดพันห้าร้อยห้าสิบนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็คงคงเป็นการปรับฐานธรรมดานะครับ แล้วก็ขึ้นต่อเพื่อจะไปทำ new high ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ยังยังอย่าไปตื่นตระหนกกับมันนะครับ แต่หุ้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ
ครับ
วันนี้โดยส่วนใหญ่เราเห็นว่าช่วงนี้จะเป็นกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ตัวที่มีไม่รู้มีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ
ก็วิ่งวิ่งทยอยขึ้นมานะครับ
ครับ จะดูตัวใหญ่ก็ก็วิ่งเหมือนกันไหมฮะ
ถ้าเราแนะนำดูว่าเราแนะนำให้ติดตามดู ยู วี ต่อเนื่องนะครับ
ยู วี นะครับ
ครับเราคาดว่าพรุ่งนี้หุ้นจะบวกนะครับ
ครับ
หุ้นจะบวกแต่ก็คงเป็นรายตัวที่ขึ้นนะครับเซ็ตทางเซ็ตเนี่ยไม่ต้องกังวลมากเพราะเซ็ตไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม ครับ
นะครับว่าจะต้องลงเว้นแต่วันนี้มันเป็นแท่งแดงใหญ่อันนี้มันต้องกังวลนะครับ
ครับ
วันนี้เซ็ตไม่ต้องกังวลเลยเลยนะครับก็คือได้จัดการเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็นการปรับฐานเพื่อที่จะขึ้นต่อไปอีกนะครับ
ครับ อย่างวันนี้ตัวหลีตลาดเป็นปตท.อันนี้ยังถือว่าน่าสนใจไหมครับคุณนิพนธ์ครับ
ส่วนหุ้น ครับ ปตทยังมีกลับอยู่สักสิบบาทนะฮะ
ครับ
คือถ้าเราจะเห็นปตท เคแบงก์ยังขึ้นอยู่แสดงว่า งานยังไม่เลิกนะฮะ
งานยังไม่เลิกนะครับ
เพราะว่าปตทเป็นตัว lead SET ขึ้นมารอบนี้กับเคแบงก์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นะครับแสดงว่าเจ้านี้ยังเล่นอยู่นะฮะ ยังมั่นใจตลาดอยู่นะครับ
ยังมั่นใจตลาดอยู่นะครับ
ใช่
ในขณะที่ถ้าเป็นตัวเล็กนี่ต้องระมัดระวังมากน้อยขนาดไหนครับ
นะฮะ
หรือว่าต้อง
ตัวเล็กเนี่ยก็มารยาทดีขึ้นนะ
เลือกดูยังไง มารยาทดีขึ้นฮะ
ผมผมดีผมอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเราต้องการตลาดมันอยู่เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องคือหุ้นเนี่ยเมื่อเราให้เขาอยู่ในตลาดนะครับ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ยืนอยู่เฉยๆนะครับเขาไม่ขึ้นเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็แปลกๆอยู่ไม่รู้จะอยู่ทำไม
ครับ
นะครับเมื่อตลาดมันเป็นภาวะของการเก็งกำไรแล้วเขาก็รู้กันว่าขนาดเนี้ย คนที่มาเปิดบัญชีเยอะมากและเป็นนักลงทุนที่ไม่เคยลงทุนในตลาดมาก่อนนะฮะ
ครับ
เขาก็จะจัดหุ้นพวกนี้มารับน้องใหม่นะฮะ
ครับ
คือคุณไม่มีพื้นฐานผมสรุปนะครับ
ครับ
ก็มีแต่ข่าวว่าจะไปทำตอนนี้ก็ฮิตที่สุดก็ทำพลังงานทางเลือกนะฮะ
ครับ
ผมว่าทำกันเยอะๆเดี๋ยวก็ oversupply นะการไฟฟ้าเขาไม่ซื้อไฟขึ้นมาแล้วจะยุ่งนะฮะ
ครับ
คือคือมันเป็นกระแสกระแสนะใครก็จะไปทำพลังงานทางเลือกนะครับ
ครับ
นะครับก็เป็นผมว่าเป็นข่าวมากกว่าก็จะมีบริษัทที่ทำได้กับบริษัทที่ทำไม่ได้เนี่ยฮะเป็นขี้โม้ซะมากกว่านะฮะ
ครับ ครับ แล้วบริษัทที่ทำได้จริงๆของพลังงานทางเลือกยังถือว่าน่าสนใจไหมครับในช่วงนี้ครับ
เขาก็มีของเขาอยู่แล้วนี่นะครับอีเอ
ครับ
เนี่ยเขาทำอยู่แล้วเห็นอยู่เดมโก้เป็นผู้ก่อสร้างนะครับ
ครับ
หรือหลายหลายอีกหลายบริษัทที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ
ครับ
ไม่มีอยู่สี่ห้าบริษัทนะ เอส พี ซี จี นะครับ โซล่าอะไรพวกนี้อันนี้ก็ของจริงนะฮะ
ครับ
ส่วนผู้เข้ามาใหม่เนี่ยถามแล้วมีอะไรยังอ่ะ
ครับ
ก็จะจะไปซื้อเอาอะไรเงี้ยมันแบบว่า อืมผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
แล้วพวกนี้มันต้องใช้เทคโนโลยีใช้อะไรด้วยนะครับ
ครับ แต่เรื่องมาตรการของความร้อนแรงหุ้นที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเห็นกลต.ก็มีมาตรการจัดการอยู่ในช่วงนี้คุณนิพนธ์มองยังไงบ้างฮะ
ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาทุกครั้งอยู่ที่เราเราถ้าเรามีการต้องการสนับสนุนให้มีการลงทุนนะครับเราก็ต้องให้มีการเก็งกำไรที่มันมันพอเหมาะกับตลาดนะครับ
ครับ ครับ
สมมติว่ามี volume trade สักสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดต่อวันเนี่ยอย่างเงี้ยสลับกันมาวันละตัวสองตัวผมว่าไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบสมมุติเราสัดส่วนของการเก็งกำไรของตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แต่การลงทุนมีอยู่สักห้าสิบ หกสิบ การเก็งกำไรในหุ้นเก็งกำไรสักสามสี่สิบนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีหุ้นหุ้นหุ้นพวกเนี้ยที่เล่นกันเนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายถึงว่าวันหนึ่งถ้าเทรด ถ้าเทรดกัน สี่หมื่น ล้านก็มีพวกนี้สัก สี่พัน ล้านอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
ผมว่าตลาดมันอยู่ได้นะครับ
อย่าเล่นกันเยอะว่างั้นเถอะ
มันก็เป็นสีสันเอออย่าเยอะไม่ใช่แบบเข้ามากันครึ่งตลาดเลยอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
อันนี้มันกลายเป็นบ่อนใหญ่ไง
ครับ
ซึ่งสิ่งแบบนี้มาตรการพวกนี้ผมว่าก็พยายามทำกันมานะ แต่มันก็ไม่เห็นจะได้ผลเหมือนกับพอเวลามาทำมันก็เหมือนกับเป็นการโปรโมชั่นนะ
ครับ
โปรโมชั่นเนี่ยมันคือมาตรการมันไม่ได้เด็ดขาดจริงนะครับ
ครับ
มันเหมือนกับมันถ้าเป็นผมผม suspend ยาวอ่ะ
อืม
คือขึ้นมา ceiling แรกผม suspend เลยแล้วก็ต้องแจ้งข้อมูลเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมไม่รอให้สาม ceiling หรอกนะฮะ
ครับ
คือหุ้นปกติอยู่ดีๆเขาขึ้นกันมาตั้งแต่พันสองไม่ขึ้นอยู่ดีๆ
ครับ มาขึ้นช่วงตอนที่ช่วงนี้กำลังวิ่ง
นะครับ เอ่อเดือนนึงขึ้นหกหกเท่าอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็แจ้งข่าวเลยไม่รู้แล้วก็ suspend แล้วก็แล้วก็วันหนึ่งแล้วก็เปิดให้เล่นต่อกันอีกเงี้ยนะ
ครับ
คือมันต้อง suspend ยาววิธีแก้ไขการปั่นหุ้นเนี่ย suspend
ครับ
suspend ไปเดือนนึงเลยนะครับเดี๋ยวมันก็คือเขาต้องแจ้งข้อมูลนะครับ
ครับ
ceiling แรกก็ suspend เลยนะฮะถ้าไม่ได้ให้ข้อมูลกับตลาดก่อนนะครับว่าคุณจะทำอะไรแล้วข้อมูลนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเอาโปรเจกต์มานะฮะความพร้อมมันก็ยังไม่มีนะครับอะไรก็ยังไม่มีคือคือสิ่งที่มันเกิดนั้นมันเกิดขึ้นประจำซ้ำซากมากนะครับซึ่งตลาดหลักทรัพย์เราเนี่ยก็มีอายุมานานพอสมควรนะครับผมว่าคนที่เป็นเป็น
ครับ ครับ
regulator เนี่ยเขาน่าจะมีกระบวนการวิธีที่จะแก้ไขได้มาตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับ
แต่แต่ก็เห็นเกิดประจำนะฮะแต่เขามาทำเนี่ยผมก็จะดูว่าเขาจะทำได้ไม่ได้ผมเป็นโบรกเกอร์นะครับ
ได้
ผมได้ volume หมดอาจจะทำอะไรก็ทำไปเถอะนะฮะนะครับเราเพียงแต่บอกนักลงทุนที่เข้ามาใหม่นะครับว่าเขากำลังรับน้องพวกคุณอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วจะเจ็บมากเจ็บปวดนะหุ้นพวกนี้เวลามันลงนะครับเห็นอยู่ดีๆนะครับสองบาทขึ้นไปสิบห้าบาทเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ลงมาสองบาทใหม่นะฮะ
ครับ
ต้องระมัดระวังกันเองนะครับ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณนิพนธ์ครับ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ได้ทั้งมุมมองในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนและรวมไปถึงการลงทุนในช่วงนี้ที่น้องใหม่อาจจะมีการเปิดบัญชีเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นประเมินในช่วงนี้ยังไม่เห็นสัญญาณ reversal ของตลาดนะครับ อาจจะเป็นลักษณะการแกว่งเป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไปก่อน แน่นอนว่าในช่วงนี้ระดับดัชนียังคงเห็นสัญญาณการปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ยังไปโฟกัสในเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ คุณนิพนธ์ยังให้ไว้เป็นตัว ยู บี ที่น่าสนใจครับ ส่วนตัว lead ตลาดในช่วงนี้ที่ยังคงเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นปตทหรือแม้แต่ เค-Bank ยังคงเป็นสัญญาณที่ยังเห็นให้ตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ยังไม่เป็นลักษณะของการกลับตัวหรือการปรับตัวลดลงของ SET Index ไทยครับ นี่ก็เป็นลักษณะของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าที่วันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับ ผมมดิษฐ์ประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ